ใหม่ดิ
What happened?
แต่ถ้าทางนี้ขึ้นอะเราก็กลับทางนี้ เพราะทางนี้ทางขึ้น This way.
Hi. Good morning. Yes, so good. The wind. Wind. Haha. 오. Wow. Really good?
Yeah.
Wow. So cool. Thank you.
แม่พี่แจ็คได้เหรอคะ
อีกประมาณสัก20 นาทีได้
ไอ้ยะ
ก็ไปทางนี้ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้แต่ว่ามีจุดชมวิวมา
โอเค
กลับไปทางซ้ายนะ มาจากไหนกันนี่
มาจากในเมืองค่ะ
<laughs> 300?
Yeah.
I did it! Ah!
อยากได้ <laughs> Oh, finally. <laughs> Right now.
เออไป เอา
ใช่พี่หัวใจจะวาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แค่ บอกพัดว่าพอแล้วพอแล้ว เข้ามาได้แล้ว ขอบคุณค่ะ
<laughs>
โทรบอก
ขอบคุณค่ะ
เออ เอา
รอเลยนะ เธอดีๆนะ ที่แบไทยนะ
How to say I can't go to school tomorrow?
Yeah.
How to say in Thai language?
อ๋อ พรุ่งนี้ฉันไปโรงเรียนได้
พรุ่งนี้ฉันไปพรุ่งนี้
เอ้ย
อ๋อ ไปโรงเรียนไม่ได้
ไม่ได้
พรุ่งนี้ฉันไปโรงเรียนไม่ได้
다시 <laughs> พรุ่งนี้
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 ฉัน
ฉัน
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว <laughs>
เอ ยาวอะ
โอเค
โอเค one two three เป็นวาจาเหรอ one two three
โอเค
โอเคไปร้อน
เลิศ ถ่ายมุมนี้ไหมถ่ายมุมนี้ใหม่ดิ
เราไปทางนี้
<laughs> What happened?
เนี่ยถ้าทางนี้ขึ้นอ่ะ เราก็กลับทางนี้ไงเพราะทางนี้มันทางขึ้นใช่ไหม
<laughs> Bye.
บาย
Ah. Anything? Okay, bye.